นี่พี่ตุ๊กติ๊กใครจำได้บ้าง อภิชาติสมุทรคีรีนะคะพากย์หนังก็ได้ ขายทุเรียนก็ได้ปอกทุเรียนเก่งมาก สีมันสวยมากเลยอะหมอนทองเหรอ
หมอนทอง
ของเธอมีแต่หมอนทองทั้งนั้นเลยใช่ไหม
มีชะนีก็มีแต่ไม่ค่อยมีใครกินเลยไม่มีไม่เลยไม่เอามาขาย
แต่ปลูกอยู่ใช่ไหม
โอ้ แก้วเวลาเธอเอาไปกินนะเธอยกขึ้นมาอย่างนี้ ทีละภู
ทีละพูเอาแล้วทำไมเธอไม่แกะไปเลยแล้ว
เราจะแกะเธอไงเดี๋ยวมันเละ
แกะไปเลย
มันจะเละ
มันไม่ทันเละหรอกฉันก็กินหมดแล้ว
เนี่ยง่ายๆเองก็เธอก็ยกออกมาเงี้ยแล้วก็แหกข้างบนเงี้ยดึงออกมาได้แล้ว
เอ้
ไม่ยากหรอก
ย แล้วฉันจะกินในรถได้ยังไงล่ะ
แต่ว่าเอา
อยากชิม
เนี่ย เอาผ้ารองนิดนึงกันหนาม
โอเคโอเคโอเค
โอ้เนี่ยมันจะหลุดออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยเรา เกลี่ยใจเธออย่างเงี้ย เธอก็แปะออกมาเงี้ย
ไหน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 โอ้โหเนื้อสวยมากเนื้อสวยมาก
เนี่ย
อุ้ยสวยว่ะ อุ้ยสีน่ากินมากเลยโอเค
อืม
เดี๋ยวต้องมาเอาถึงที่แล้วนะเนี่ย เออฮอตมากฮอตมาก
อืม
ต้องเบรกงานพากย์เพื่อมาขายทุเรียนก่อน ช่วงนี้มีหนังไอ้นี่ไหม
อะไรครับ
มีหนังโรงอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อแต่เขาไปออก Netflix กันหมดแล้วใช่ไหมเพราะว่ามัน
ครับ
ตอนนี้มันก็ดูโรงไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้ครับแต่ว่า ภาคลงแล้วไปฉายอีก2 ปี
อ่า เอ๊พี่ตุ๊กติ๊กนี่ผลงานเยอะเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับ
โดนล้ำเราไปไกลมากเลยอ่ะดูสิ
โอ้น้อยครับน้อยครับ
ล้ำเราไปไกลมากเลยอ่ะเรื่องไหนก็มีแต่ชื่อคุณอภิชาติเนี่ย
อ๋อไปเป็นชายหนึ่งให้เขาครับ
เอ้ยเราก็อยากเป็นหญิงเสื้อลายหญิงหนึ่งหญิงสองบ้างอ่ะเราไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
เขา ไม่มีคนเก็บตัว เขาไม่มีคนเก็บตัวประกอบให้
โอ้ยทำไมเขาไม่ขาดตัวประกอบหญิงบ้างอ่ะถ้างั้นอ่ะ
โอ้ธรรมดาหนัง
อะไรตัวประกอบนี้
ไม่ก็
ต้องมีชื่อแปะเลยนะอยู่อันดับหน้าๆเลยนะ
โอ้มันเขาใส่ไว้เพราะว่าไหนๆก็มีกันทุกคนแล้วมันจะได้ให้มันมีอีกคนนึงสงสารมัน
อือหือ
ก็คนสร้างหนังเขาสร้างแต่ผู้ชายอ่ะไม่มีผู้หญิงคุณจะให้ทำไงล่ะคุณไก่แก้ว
โอ้ ย น่าจะมีหนังผู้หญิงมาบ้างนะเราก็อยากพากย์หญิงหนึ่งหญิงสองหญิงผมม่วงผมแดงบ้าง
อืม โอ้ยผมนี่คือ อ้าว อุ๊ย
โอ้ยอันนี้ผู้ใหญ่อะไหนขอดูเนื้อ
เออ
โอ้ยสวยอะ โอ้ยไอ้ลองต้องอยากกินแน่เลยเดี๋ยวต้องไปอ่อยมัน
<laughs>
เดี๋ยวไปอ่อยมัน
เรียบร้อย ยกขึ้นมาทีละภูแล้วแหกเอา
โอเคขอบคุณครับ ใครสนใจทุเรียนช่วงนี้สั่งได้นะครับ นี่ทุเรียนของเสี่ยติ๊กนะคะ ได้มาแล้ว ลูกเบ้อเร่อเลย เราจะมารีวิวทุเรียนหมอนทอง นี่ เสี่ยติ๊กบอกว่า ผ่าให้แล้วแค่แกะ หาผ้ามาลองเขาบอก เฮ้ย มาแล้วพูแรก ชุ่มหัว อร่อยอ่ะ ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่า ดูพูใหญ่ๆ เจ็บมือเหมือนกันนะเนี่ย พูที่สอง นี่อร่อยอ่ะ กินทุเรียนตอน 4 ทุ่ม โอ้ อุ้ยอุ้ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้2 โล 9 โอ้แต่ ติดเปลือกอีกแล้ว นี่ได้หลายพูอ่ะ โอ้ย พูสุดท้ายอู้ น่ากินไหม หมดหรือยัง ของแท้ หมดละ คลิปแรกหลังจากที่ไม่ได้อัพมานานมาก คลิปล่าสุดคือ รีวิวจมูก ตอนนี้ทำจมูกมากี่เดือนละมกรา กุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภา จะ4 เดือนแล้วนะคะ ที่ทำจมูกมา น่าจะเข้าที่แล้วล่ะ เป็นไงบ้าง ขอชิม พี่ติ๊กเขาเป็นนักพากย์ด้วยแล้วก็ บ้านเขาทำสวนทุเรียนนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าซื้อยากหน่อยนะ รอบนี้หมดละ จริงๆว่าจะคุยอะไรอีกเยอะแยะแต่ขอกินก่อนดีกว่า เอาไปคุยไว้คุยคลิปต่อไปแล้วกัน